สบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน เจ้ขาวก็มาถึงบ้านถึงเฮือนแล้ว มาถึงเมื่อคืนนี่ประมาณ 3 โมง ออกมาแต่เวียงประมาณเที่ยงกะ มาฮอดเฮือนก็ประมาณ 3 โมงตอนเช้าแหละ ประมาณตี 3 ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านเจ้ขาวแล้ว เจ้ขาวก็ตื่นสายหน่อยหนึ่ง กำลังสิออกไปฮ้านไปขายเครื่องเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ของในรถในหยังก็ยังบ่ได้เอาลง อันนี้ก็คือบริเวณบ้านเจ้ขาว บ้านด้านใน บ้านหลังนี้ก็นอนอยู่คนเดียว บ่มีไผอยู่นำ เพราะว่ากำลังสิไปฮ้าน กำลังสิไปเอาเครื่อง เพราะว่าเครื่องในรถเมื่อคืนนี่มาฮอดก็ยังบ่ได้เอาลงเด้อทุกคน เมื่อยเด้ เพราะว่าไปเวียงจันทน์ก็ไปยามอ้าย ไปยามหยังหลายคน แล้วก็เจ้ขาวก็สิพาไปเบิ่งว่าฮ้านเจ้ขาวขายหยังแหน่ เป็นจั่งใดเนาะ อันนี้ก็คือบ่อนจอดรถบ้านเจ้ขาว อันนี้ก็คือตัวบ้านเจ้ขาว ที่นอนอยู่คนเดียว บ่มีไผขึ้นไปอยู่นำทุกคน ก็ประมาณนี้ ฝนตกเมื่อคืนแฮงแท้แฮงว่า เจ้ขาวมาจนแบบว่า โอ้ย บ่อยากเว้าถึง กลับมาฮอดมาถึงแล้ว ก็ขอบมกขอบใจ แบบว่า พี่น้องชาวไทยหรือว่าพี่น้อง ขอบมกขอบใจหลายๆ อันนี้คือพ่อเจ้ขาวเด้อทุกคน สบายดีพ่อ กินข้าวกับหยัง
ป่นปลา
ป่นปลา จักหน่อยของในรถยังบ่ได้เอาลงได้ อาหารเจ้ขาวอยู่ติดคิวรถเซโนโลด บริเวณหน้าบ้าน แต่ช่วงนี้รถน้อย บริเวณหน้าบ้าน อันนี้คือคิวรถ คือ บขส. ฝั่งนี่ ฮ้านเจ้ขาวสิ ผู้ใดมาก็เห็นฮ้านเลยแหละ ฮ้านเจ้ขาว เจ๊เต็บ แล้วใครมาเบิ่งปิ้งไก่ ปิ้งไก่ย่างไว้แล้ว อันนี้คือหม่ำเด้อเจ้า อันนี้หม่ำประเทศลาว หม่ำอยู่ลาว ผู้ใดไกลไปไกลมา หรือว่ามาเที่ยวลาวก็อย่าลืมมาอุดหนุนเจ้ขาวแหน่เด้อ เพราะว่าเจ้ขาวก็อยู่กับน้องสาวสองคนกับพ่อ กับหลานอีกสองคน ก็มาซอยอุดหนุนแหน่ ทุกคนว่าบ้านเจ้ขาวรวยแบบนั้น บ้านเจ้ขาวรวยแบบนี้ บ้านเจ้ขาวบ่ได้รวย ก็ต้องทำมาหากินเนาะ แบบหาเช้ากินค่ำหั้นแหละเจ้า คนน้อยมื้อนี้เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกตลอด ฝนตกแฮงแฮง มากับกุหลาบเขียว กุหลาบเขียวเก่งแฮงเมื่อคืนนี่ เพิ่นเอาน้ำใส่ถุงให้เพิ่นแหน่สองตุก แขกคนเพิ่นก็เริ่มกลับมาฮ้านแน่ แม่ย่าเด้ แม่ย่าเจ๊ขาว เพิ่นกลับมา
ลงติ๊กต็อกอีกเด้อ
บ่ได้ลงติ๊กต็อกดอก บ่ได้นั่น แบบว่าโฆษณาแม่ย่าว่าแม่ย่างามหรือบ่ แบบซี้ เพราะว่าเพิ่นมาอุดหนุนปิ้งไก่เนาะ โดนๆ เพิ่นมาเทื่อหนึ่ง เพิ่นมาเพิ่นก็มาแวะตลอด มากับมาประจำการคือเก่าเนาะ มาคันน้องสาวไปสวรรค์เด้ เพราะว่าไปหลายมื้อแล้ว คันเสียนะกา คันสิไปต่ออีก ย่านเขาเจ้าไล่ออกเจ๊ขาวออกจากเฮือนหั้นนะ ถึงสิเป็นเฮือนตัวเองอยู่เนาะ ถ้าไปดูๆ อันนี้ FC เด้อ FC หมอลำเพชรลำเพลิน FC น้องคำหล้า อาจารย์บุญมี เพิ่นเสียใจบ่ได้ไปมื้อนะหั้น คันมาทันได้ไปเลยเนาะ คนนี้แฮงเต้นเก่ง อาจารย์บุญมี อาจารย์สอนเจ๊ขาว เบิ่งหน้าหั้น เป็นอาจารย์สอนได้ แต่อันนี้ลูกศิษย์ หน้าเฒ่ากว่าเนาะ
ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ
กันเรื่องจริง เพิ่นว่างามตอนเฒ่า คันว่าเพลงหยังก็งามส่ำเฒ่าบ่ เพลงหยัง
งามส่ำเฒ่า
งามส่ำเฒ่า ร้องจังใดเอื้อยร้องจังใดงามส่ำเฒ่า
ขอบใจเด้อ
ฮะ ยอมร้องบ่เป็น <laughs> อาจารย์เจ๊ขาว รอบหน้านี่จะเอาเพิ่นไปเต้น รอบหน้าคันไปนะ คันเจ๊ขาวไปจะเอาเพิ่นไปนำ จะเอาเพิ่นไปเต้นหน้าเวที หน้าฮ้าน เรื่องเต้นนี่นะ สุดยอด สิให้เพิ่นสอน สอนเต้น สอนฟ้อนเนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นอาจารย์สอนฟ้อน สอนกายศิลป์ คันลาว ศิลปะนะ ภาษาลาว ศิลปะ ถ้าเบิ่งเนาะ คันเจ๊ขาวไปรอบหน้า สิเห็นเพิ่นหรือบ่ ต้องสุดโสด เจ๊ขาวให้อยากไป คือว่าแหละ กุหลาบเขียวก็บีบสิวอยู่ได้ บ่แม่นคิดฮอดผู้บ่าวบ่
สิวขึ้นสาว
หรือสิวเฒ่า มาก็เมามอยเนาะ ก็ขอบมกขอบใจเลยเว้าพื้นเนาะ เว้าพื้นเฮาไปมื้อนะนะ แบบว่าเพิ่นให้การต้อนรับ เว้าพื้นน้องคำหล้า เพิ่นก็เนาะเวียกหลายหลาย แต่น้องก็ให้การต้อนรับ พาไปหั้นไปนี่ คือแม่พร แล้วก็พ่อใหญ่ไพฑูรย์ พ่อใหญ่หยังก็ ผู้ใหญ่บ้านสายจวดเนาะ และแม่ย่าสุภาพเนาะ แล้วก็แบบว่าสมาชิกในวงเพิ่นก็ให้การต้อนรับ อาหารการกิน พาไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่ แบบว่าก็ขอบคุณหั่นแหละเนาะ ก็ขอบคุณเพิ่นนั่นแหละ และก็เป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่ง เจ๊ขาวครั้งแรกที่ไปเต้นหน้าเวที คลิปนี้ คลิปเต้นหน้าเวทียังบ่ได้ลง ก็ฝากติดตามเด้อ ฝากมาเบิ่ง ฝากเบิ่ง ฝากชมนะ อาจารย์
สุดยอด
สุดยอด
โอเค โอเค
ต้องสุด เอ้ย เบิ่งเลยสบาย หรือว่าเบิ่งไตเติ้ลเลยน้อยหนึ่ง เบิ่งไตเติ้ลน้อยหนึ่งแล้ว ว่าเจ๊ขาวขึ้นเวทีหน้าตาเป็นจังใด เจ๊ขาวอันจังใด บ่เชื่อเนาะ
แท้นำมาเบิ่ง
ต้องนำมาเบิ่ง นำมาถามว่าถ่ายรูปปลอมหรือรูปตัดต่อบ่
คือของปลอม
เนาะนึกว่าตัดต่อเพิ่นว่าเจ๊แม่น้องกูแท้บ่ติ
เออ เออแม่นแท้แล้วมัน
ต้องมาถามต้องมาเบิ่งต้องเบิ่งวิดีโอบ่
จะมาถามตัวจริงแม่นตัวที่คือ
เบิ่งภาพนิ่งอะบ่เสื่อมเนาะคู่มื้อนี่ตัดต่อ
บอแล้วขึ้นมาตัดต่อ
ตัดต่อเพิ่นว่า
แต่มันบ่ได้แม่นแท้จริงเสื้อแรกมันสุดยอด
มาเห็นน้องเพิ่นแล้วเพิ่นเชื่อแล้วเนาะ แล้วกันดีใจอยากไปอีกถามว่าอยากไปอยากไปอีก
ใช่ อยากไป
ถ้าหาเวลาหาโอกาสนะแต่วันที่30นี่ กายังบ่รับปากว่าเจ๊ขาวสิไปหรือบ่เนาะเพราะว่าหนึ่งรอเบิ่งเวียกก่อนเพราะว่าเวียกอยู่ลาวนี่เจ๊ขาวก็เวียกหลายอยู่หนึ่งเบิ่งห้านสองไปหับงานรีวิวหับไปหันเฮ็ดนี่แล้วก็ไปเวียกหันเฮ็ดนี่แล้วก็ดูแลพ่อแม่แน่เนาะ กะประมาณนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง FC น้องคำหลาหลายหลายที่สำคัญเด้อตอนนี้สิ700,000วิวแล้วอีดวง
<laughs>
เพลงหอบฝันข้ามโขงของน้องคำหลา700,000วิวเลยเด้อจุเจ้าก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์แบบว่าฝากกด Subscribe น้องเขาน้องเขาไปไกลแล้ว แล้วก็มีคอมเมนต์บางคอมเมนต์มาว่าให้น้องเขานะก็ถือว่าแม่งมีแม่งคุยในหนึ่งเจ๊ขาวก็ไม่ได้ว่าหยังเนาะ เว้าให้เจ๊ขาวแบบนั้นแบบนี้ ว่าพวกเจ๊ขาวไปดูไปดันว่าเป็นกระเทยไปหาศอกหาแสงกาเจ๊ขาวก็ยังบ่อยากตอบโต้ปันใด กะสร้างเพิ่นบัดเลยจังไรนั่นคนก็ส่งไม่เบิ่งหลายอยู่ถามว่าเจ๊ขาวขึ้นก็ขึ้นอยู่ให้เจ๊ขาวขอคิดก่อนว่าเจ๊ขาวจะออกมาเว้าหรือออกมาพูดกะเบิ่งก่อนนะเอ้ยเนาะ เพราะว่าขั้นนั้นเขาต้องเบิ่งข้อมูลว่าเขาเว้าหากขั้นเบิ่งในคลิปหันเว้าให้เจ๊ขาวเว้าให้น้องครับน้องเจ๊ขาวสายฝนแล้วก็ลินดาแล้วก็ปาบูแล้วก็บิ๊กเซฟเพราะว่าเจ้าเขาไปน้ำกันแล้วกุหลาบเขียวก็ไปน้ำกันว่าเจ้าเขาไปหาแสงกุหลาบเขียว
กุหลาบเขียวเป็นซูเปอร์โหลดเป็นผู้พาไป
ซุปเปอร์โลด เว้าให้เจ้าเฮาแบบนั้นแบบนี้ทั้งที่เจ้าเฮาบ่ได้จักกับเพิ่นได้แต่เพิ่นอยู่บ้านใดจังใดบ่เคยฮู้จักกันแล้วมาเว้าแบบนี้ว่าเป็นกระถอกกระเทย
ไปพบ
ก็อยากตอบเพิ่นอยู่
ไปฮู้แล้วอยู่บ้านใดคอมเมนต์ซอยหน่อยเด้อ
เนาะอยากตอบอยากถามเพิ่นเป็นกระเทยแหละ
ว่าน้องอยู่บ้านใด
ไปยองเพิ่นอยู่บ้านใดบ่อาจารย์
แม่น
เขาเป็นกระเทยเฮาก็หากิน
เนาะ
มี
เออ
เงินมีคำเฮาก็ต้องหาเฮาก็ต้องทำงานเฮาบ่ได้ไปเว้าให้ผู้นั้นผู้นี้
แม่น
เนาะที่สำคัญนะก็ฝากติดตามเนาะ เพลงหอบฝันขับโขงของคำหลาตอนนี้700,000แล้วสิ700,000แล้วล่าสุดเจ๊ขาวก็ยินดีกับลูกสาวคนนี้แบบเพิ่นไปไกลแล้วเพิ่นแบบว่าหอบฝันแบบว่าไปสร้างฝันตัวเองแบบว่าหาเงินเลี้ยงครอบครัวแล้วเนาะพ่อเพิ่นก็คือเว้าแหละอยู่กับ
แม่นแม่น
อ้ายเอิ้นน้องเพิ่นก็แยกครอบครัวหมดแล้วเหลือแต่คำหลาอยู่กับแม่กับน้องคำหลาและเป็นคนที่แบบว่าส่งเสริมพ่อแม่หาเงินแบบว่าหน้าเพิ่นกับบหลายๆเพราะว่าที่ค้าไปเบิ่งฮอดเทือนฮอดซานแล้วไปฮอดแล้วเพราะว่าตั้งแต่สนิทกันกันเริ่มคุยกันทุกเรื่องอะไรบ่ได้ปิดบังกับน้องเขาฮะแต่ให้คนอื่นจะบอกว่าให้น้องเขาตอบกอกตอบโต้น้องเขาไปไกลแล้วพวกเจ้าเป็นไผ น้องเขาเป็นระดับใดแล้ว FC กันเนาะ ก็ชื่นชมน้องเขา แทนที่คนลาวคือกัน เว้าถึงน้องคนน่ะ คนลาวคือกัน แทนที่คนลาวไปสร้างชื่อเสียงแม่นบ่
แทนที่สิส่งเสริม
สิส่งเสริมยินดี แบบว่าให้กำลังใจ
มาซ้ำเติมกัน
มาซ้ำเติม มาเว้าขุดคุ้ยเบื้องหลังน้องเขาเพื่อหยัง น้องเขาต้องไปทางหน้า ชีวิตคนเฮาเนาะเอื้อย
แม่น
คนเฮาไปได้ดี คนเฮาต้องเดินหน้ากับชีวิต จะมาเว้าเรื่องหลังเพื่อหยัง เจ้าจะเว้าเพื่อหยังนั่นนะ กับเว้าแล้วก็โมโหประมาณนี้แหละทุกคนเนาะ กะคันเจ๊ขาวสิออกมาเว้าเรื่องอันนี้ก็สิคิดอยู่ว่าสิออกมาเว้า หรือว่าสิตอนแลงลองปรึกษากับหมู่ก่อนเนาะ คันอยากให้เจ๊ขาวเว้า อยากเจ๊ขาวแบบอธิบายหยังกะฝากคอมเมนต์เข้ามาเนาะ ว่าสมควรบ่ และควรสิไปเว้าให้น้องเขาบ่ แต่เพราะว่าเจ๊ขาวกับน้องเขาบ่ได้ฮู้จักกันเลย และเจ๊ขาวก็บ่ได้เคยเห็น แต่มีคนส่งเข้ามา ส่งเข้ามา ส่งเข้ามา เจ๊ขาวฟังแล้ว เอ้า เว้าให้เจ๊ขาวนี่ บ้านเจ๊ขาวก็บ่ได้ไปอันนั้นเด้อ ว่าเจ๊ขาวอันนั้นอันนี้ ไปเว้าให้แม่สุภาพ ไปเว้าให้จุเพิ่นแบบนั้นแบบนี้ มันบ่สมควรเนาะ กะคันเว้าหลายเจ๊ขาวก็สิขึ้นเนาะ คลิปนี้ก็สิได้จบเท่านี้ก่อนเด้อเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจแน่ให้แน่เนาะ ว่าเจ๊ขาวสิออกมาเว้าหรือบ่ออกมาเว้า ติดตาม EP ต่อไป ตอนนี้เจ๊ขาวก็เฝ้าในฮ้านนี่แหละ เพราะว่าน้องสาวบ่อยู่ หลานก็บ่สบายแน่เนาะ บ๊ายบาย สบายดี สบายดีเด้อ กุหลาบเขียวขายเลขหรือยัง สบายดีก่อน กุหลาบเขียว <laughs> อาจารย์บุญมี อาจารย์เจ๊ขาวเด้อ เห็นเพิ่นกะทักทายเนี่ยเด้อ เห็นเพิ่นกะทักทาย ขายเลขออนไลน์ หวยลาว หวยลาวเนาะ
หวยลาว